เฮ้ย เฮ้ย ดูดีอาร์ตไอ้สัส เฮ้ย โอ้โหดูดีอาร์ต โอ้โหครั้งเดียว
Yeah. Say burger. Uh. Yeah.
จะบอกว่าดูครับทุกคนเรามี รูเบนดีอาร์ต Showtime นะครับ ซึ่งผมเพิ่งสุ่มได้มานะ และนี่ก็คือทีมเขานะครับที่เราเจอนะ โอ้โหเขา มีวินิซิอุส
Things really are sizzling here in Milan.
Showtime ของเราก็มีรูเบนดีอาร์ต
The San Siro provides the perfect backdrop
Showtime เหมือนกันครับผมก็ สุ่มได้มาในหนึ่งร้อยทองนะครับเปิด
to the excitement which will follow.
หนึ่งร้อยทองก็ได้รูเบนดีอาร์ตเลยอ่ะ เออ
Things have got underway here pretty promptly.
มาดูว่าจะเป็นยังไงครับ บอกเลยว่าผ่านรูเบนดีอาร์ตผมนี่ยากครับ
Who do you, Jim, see making the difference here?
ส่วนคู่กองหน้าผมจะ ใช้เป็นฮาแลนด์กับโรนัลโดนะเพราะได้เรื่อง
Trent Alexander-Arnold
ความคมและลูกกลางอากาศนะครับ และครบเครื่องด้วย
has
ส่วนความส่วนครึ่งหลังผมจะเปลี่ยนเป็นกองหน้าสายแบบ
redefined the fullback role. I mean, his, his contributions attacking-wise can,
skill นะครับ แล้วก็ความเร็วนะ ประมาณนี้นะผม
can match up with some of the leading playmakers around.
แผนเรา ดูกันในเกมครับ
And I don't think I've ever seen anyone
ไหล มาตรงนี้ติดแล้วครับ แล้วแทงมาช่องนี้ไม่ถึงอะ
so productive in that role.
อาโนคืนไปที่
Some of his crossfield passing
นอยเออร์ นอยเออร์ออกมา
is quite ridiculous.
<laughs> I wonder whether that has anything to do with you being a defender once upon a time, Jim.
ด้าน ซ้ายครับ ไหลเข้าใน ชิงกันดีมากครับ เมสซี่ไหลมาต่อที่เดปอเดปอติดคาฟูครับ
A lot of space here, a real opportunity.
คาฟู ลาซ่ามาแล้วครับ
He's in plenty of space here.
เจอ กับแมนยูทีมรักตัวเองด้วยครับ แล้วฮาแลนด์เปิดตรงนี้โอ้โหผ่านไม่ได้แต่มันเบาแล้วโดนเคลียร์ออกมา
Cristiano Ronaldo. Danger averted for now.
ลบต่อมา เมสซี่จะเล่นหนึ่งสองกับวินิซิอุสยังได้ครับ
Messi.
คืนมาถึงเทนอาโน
Quarter of an hour played.
เทนเปิดไม่ดี ครับ
Yeah, I've had a quick review of what we've seen so far, and I can confirm we're in a shot-free zone.
แล้ว จะแทงก็ ไม่ดีครับทาง ด้านของ วิโก้วิลเลียม บอลมาของแมนยูครับ วิ ยาจะไหลออกซ้ายมายังติดแล้วเคลียร์ขึ้นหน้าไปก่อนครับคาฟู
Well timed, excellent interception.
ฟานไดโขกมาที่ โอ้เสียมาตรงนี้แล้วมาถึงที่
He's got away. Beckham.
เบคแคมมาเปิดเข้ามา โดนโขก
Howson can get it clear.
สกัดได้ แล้วไหลมาให้ฮาแลนด์ยิงลูกนี้โอ้โหด้วยซ้ายติดบล็อกครับ เทนโขก
Last-ditch defending, but that'll do.
มา เมสซี่เปิดนี่ยังติดครับ
A searching ball that into space.
แล้ว คอร์สอีกทีของเบคแคมครับยังติด
Nice interception, well timed.
ปั๊มกันชะงึกชะงักครับยังได้โอ้โหแต่เมสซี่ก็จ่ายไม่ดีแล้วไหลมา
Haaland.
ยิงหนึ่งสองฮาแลนด์ซัดลูกนี้ติดบล็อกอีกครับโอ้โห
They just took too long getting forward.
ช่วยกันตีจริงๆครับกองหลังแมนยูบ ล็อกไว้ได้
Barcelona with their first corner, the first in the game for either side, actually.
โก เลียมเตะ มุมครับ
Nico Williams plays it short.
จะเล่นลูกสูง ครับนิโก้วิลเลียมไหลมาแล้ว
Big chance!
ไหลมาตรงนี้แล้วยิงตรงนี้โอ้โหสกัดบนเส้นเลยครับโอ้ โหใครครับเดปอหรือเปล่าครับสกัดบนเส้นเลย
It's really well cleared.
โอ้โหจังหวะลูกสูตรครับ
Manchester United are looking to go forward now.
ไหลมาดิเช่นไหล ไหลมาแล้วได้แปรหนึ่งหนึ่งของ ดูไม่ทันนะเมื่อกี้ว่าใครเป็นคนยิงแปรไปโอ้โหแต่ติดเดฟน่าจะเป็น
Physical challenge. De Paul,
เดปอที่
it's a lovely, neat pass.
สกัดบนเส้นเลยครับ โอ้ ยแมนยูยังไม่โดนนำอะสกัด
Gently done.
ได้บนเส้นเลยครับเด
That has been
ปอ
cut short.
Whistle's gone, that's a foul.
อู่ สาเจอลูกสูตร บาซ่าของผมซะแล้วแต่ยังไม่ได้อะ
Well, this is his opportunity to make the stage his own here.
เปลี่ยน ทีมเล่นบ้างนะผมมาเล่นทีมแมนยูมา บ่อยแล้ว
Certainly looks... Messi!
แล้วปั่นลูกนี้โอ้โหติดเซฟ super save ของ
That's another chance!
เจ เค อาร์ แล้วซ้ำนี่ก็ไม่ ตรงกรอบเด
And that's caused a worry or two.
ปอโอ้โหเกือบโดนเหมือน กันนะ
That is a really good chance missed, Peter.
บา ซ่าเจ เค อาร์ ยัง เซฟไปได้
Certainly the way he's been playing.
เปิดขึ้นมา
Not the best distribution from the keeper.
โคนมา ดูเบนดิอาร์ต
Vinicius Junior gets flagged offside.
แล้ว คุณศิลป์มองว่าล้ำหน้าแล้วดูเบนดิอาร์ต เบนดิอาร์ตเปิดขึ้นมา ไหลมา
Beckham.
ไหลมาที่
And here's Cristiano Ronaldo.
ให้เบคแฮมไหลมาให้โรนลโดโอ้โหโดนสกัดไว้ได้ครับบอลสวนมาบ้างของ
Vinicius Junior. Now, what about a counter-attack?
แมนยูครับเมสซี่ไหลมาตรงนี้ วี ย่าจะพลิกแต่เสียแล้วครับ
Pinches it off him.
เบคแฮมไหลมา ตรงนี้สวยครับโรนลโด
Moved on forwards.
โรนลโดจ่ายย้อนหลังมา
And that interception was
โอ้โหจะเล่นต่อครับเบลลิงแฮมไม่ได้แล้วจะ
most necessary.
สวน มาครับ
That was well played,
วิซิอุสจะไปเองแต่
well stopped.
ติดครับ
There will be one minute added time.
ดิอาร์ โอ้ดูเบนดิอาร์ตดิขอไป <laughs> เบนดิอาร์ตไหนคนละคนนะ
De Paul.
โอ้โหแล้วจบครึ่งแรก
And the first half is done.
ครับศูนย์
Well, it has been a half largely of could-haves and should-haves.
ศูนย์ครับแมนยู กับ
Perhaps the, but it's certainly not for the want of trying, so nothing to show as yet.
บาร์ ซ่าครับ มาแก้ เกมมาหน่อยครับต้องเปลี่ยนละ นะครับเปลี่ยน เป็นเนย์มาร์ครับแทน
At the break,
โรนัลโด
it's nil-nil.
Please report to the start room immediately.
เนเมสซี่ครับแทนฮาแลนด์นะครับ
An intriguing half, lacking only
ซ้ายสาย คล่องตัวสาย speed ไปเลยครับ
Cristiano Ronaldo, number twenty-two,
แต่ก็ครบเครื่องเหมือนกันนะครับมา
the start of the second half.
Erling Haaland.
Well, both sides are eager to get going.
หลังเริ่มครับ
Here's hoping that it's, it's a good sign things are about to change.
ฟันได้ไหลมา
We need a little more life in this.
เข้าในมา แล้วไหลตรงนี้มาติดครับแล้วดิเคนไลท์ให้ ต่อมาแล้วที่
Threads one in. Ah, he's had it taken off him.
ทางด้านของเบคแฮม
Davis.
เมสซี่เมสซี่ได้เปิดนี้ยังติดครับ บอลสองมาก็ยังเป็นของบาร์ซ่าครับไหลมาสวยเลยแล้ว
Bellingham. Williams. Could have been dangerous, but it came to nothing.
ไหลมาตรง นี้โอ้โห ไม่เข้าใจกันนะไม่แม่น
Oh, they could break here.
บอลจะโต้ของ
Yeah, he's fouled him there.
แมนยูแต่โดนตัดฟาวไว้ครับแล้วเล่นเร็วเลยวิชิวอ้าวแต่ไหลไม่ดีครับโดนดักได้
And it's Neymar.
เรายกมา
And he's being shifted off it.
โหเบียดกันตรงนี้
So, Jim, is that the manager
แมนยูเสียครับ
telling the forwards that they must stay forward for now?
เมสซี่ เมส ซี่ไหลมา
Well, I think he just is concentrating on the shape here, and he wants them to press as high as they can and get in the right position to do that collectively.
จะให้ตรงนี้หนึ่งโดนดัก ครับเบคแฮมไหล ออกมาที่เมสซี่ทันทีเมสซี่ปาต่อ ให้เนย์มาร์เนย์มาร์จะ พลิกให้ต่อไม่ได้ โดนดัก บอลโต้มาเมสซี่ไหลมาตรงนี้ที่ให้วีย่าแต่ยังโดน สกัดได้ครับโอ้โหโดย
And they've got rid.
eighty thousand six hundred
ดูเบนดิอาร์ showtime ครับโอ้โหของแท้จริงครับ
Rice. Oh, it's a nice idea, but the execution was lacking.
อือหือ การแลในหนึ่งร้อยทองของผม ครับ
And he's managed to get rid.
ร้อยทองก็ได้เลยอ่ะของคิงหน่อยแล้วกัน <laughs>
Messi.
เดี๋ยวก็ได้ครั้งเดียว นี่แหละ <laughs> แล้ววีนิซิอุ
That's gone loose.
สมาตัด
Good spot, he's seen the run.
มาวีนิซิอุสไหลมาตรงนี้โอ้โหสุดปลายขาไม่ถึงอ่ะวีย่าต้องยกมือขอโทษเพื่อนเลยครับ เปิดจากหน้าประตูมาดาบิดเดแค่ เปิดขึ้นมาตรงนี้โขกมาได้เมสซี่ไหล มา
Well into the second half, and still there's nothing between them.
แล้ว ไหลออกมาเอาขวาให้เมสซี่เมสซี่เปิดมาถึงเนย์มาร์เนย์มาร์ย้อนกลับมาให้เมสซี่ปั่นลูกดีโอ้โห
Played back in. It's
โค้งๆเลยครับ โอ้โหหนึ่งศูนย์เลยครับ
That really was a thing of beauty,
บาซ่า ขึ้นนำแล้วแมนยูเต็ดหนึ่งต่อศูนย์นะโอ้โห
curled in effortlessly.
Oh, that's a measured delight. The curl he applied
ยิงทีมรักตัวเองครับ
was immaculate.
โอ้โห เมสซี่ครับ โอ้เล่นกับสองประสานกับเนย์มาร์ครับ โอ้โห สวยงามครับ แมนยู นำแล้วหนึ่งต่อศูนย์นะ
A one nil lead established.
โอ้โหจังหวะปั่นกุ้ง
Look, experienced voices need to be heard now, along with good purpose and urgency, and they can get right back into this.
โค้งของเมสซี่อะโอ้โห นิโก้วิล เลียม ยิงชึงชะงัก โอ้โหแต่เสียแล้วครับบอลสวนมา วินิซิอุสวินิ
Gets his pass away.
ซิอุส ไหลมาตรงนี้ยังติดครับ
Rice gets it away.
มีแค่ไลท์หวดขึ้นหน้า มาก่อน
He's only too happy to take that back.
บอลของ
Passes coming off in quick succession here.
แมนยูเต็ดครับช้ำชิงสวยมาถึงวินิซิอุสจะได้ง้างโอ้โห
Well, he got rid because he was under pressure.
ยังติดลูเบนดี อาร์ตอีกแล้วครับ สุดยอดจริงๆครับลูเบนดีอาร์ต
Well, there's plenty to like about this approach.
แล้ว มาแล้วครับ มาแล้วครับบาซ่าโอ้ โหจะสวน
Get your head down, keep battling away, and eventually things might change for you.
เร็วยังติดครับ อ่าไหลมาตรงนี้ไม่ดีดิแค่ไหลจิ้มต่อมาเมสซี่ไหลมาที่เบลลิงแฮมไม่ถึงติดเทนอาโน
Oh, good read.
อาโน ไหลมา
He read that really well and stopped it.
เข้าในมา
Vinicius Junior.
ไหลมาตรงนี้ที่วิซูเสียแล้วครับแล้วไปแคมคอ ส
Oh, this looks sharp.
มาตรงนี้ จะเล่นกับเมสซี่โอ้โหเม
That's been intercepted.
สซี่ก็จ่ายไม่แม่นนะเสีย
That's great positioning.
มาเอ้าแต่ยังดักได้ครับ
So good from him.
Can he get it through?
ดีแค่ไหลไหลมา
Now it's Neymar.
ไหลมาให้เนย์มาร์ครับเมสซี่เนย์ มาร์พลิกหลบสองโอ้โหพลิกหลบสองสวนแล้วซัดลูกนี้โอ้โหมันตรงตัวเลยครับ
And he's running through. It's straight at the keeper.
โอ้โห แบกสองสวยๆแล้ว
Neymar simply had to do better than that.
ครับ
He blew a great chance for me.
นี่หนูนี่มันเบาปวดนะมันมันบ่แห้งนะมันยิ่งเบาปวดลูกนี่
Nico Williams stood his ground strongly.
โอ้ยแล้วพลิกสวยวิโก้วิลเลียมทิ้งมาหนึ่งสองเนย์มาให้เมสซี่เมสซี่ปั่นโค้งโอ้โห
And it's Neymar.
เข้าไปเลยครับสองศูนย์เลยครับโอ้ โห
Two to the good! They have breathing space!
บาซ่าขึ้นนำ สองต่อศูนย์นะครับโอ้โหน่าจะปิดเกม
Oh,
แน่นอนนะแบบ
well, the ball flight may be unpredictable, but the predictable part was the technique.
นี้โอ้โหปั่นโค้งๆเลยครับ
It screamed goal all the way.
เมส ซี่ปั่นโค้งอีก แล้วครับ สองประตูคนเดียวครับเกมนี้เมสซี่ ลง มา
Barcelona did not.
แล้วเคลียร์มาตรงนี้จบเกมครับโอ้โหแมนยูเต็ด
And that's it. What a satisfying performance.
แพ้กับบาร์เซโลนา
A performance at times of determination
สองประตูต่อศูนย์ครับจากประตูของลิโอเนลเมสซี่ทั้งสองลูกเลยครับที่ลงมาเป็น
and occasionally magic. Simply, they had all the right answers.
super sub ครับในครึ่งหลังยิงสองประตูคน เดียวเลยครับในเกมนี้
Messi picking up the Man of the Match award, and no surprise there.
โอ้โหจบไปครับเกมนี้
How would you summarise what we've seen today then, Jim?
โอ้โห กาด ยิงผมหกครั้งนะครอง บอลสี่สิบสองเปอร์เซ็นต์เลยนะ
I think we just saw a team winning by playing to their strengths.
ประมาณนี้เกมนี้โอ้โหชนะไปได้
There was a clear picture of what they set out to do, and the players were
สองศูนย์นะในดิวิชั่นสี่นะครับน่าจะดิวิชั่นสี่นะ อ่าดิวิชั่นสี่ครับเจอกันคลิปหน้าครับ